เรามาถึงวัดป่าบ้านหนองแซงนะครับ วัดป่าหนองแซง
อืม
นี่พระพุทธไตรโลกนาถ
พระพุทธ
ศาสดานะครับ เรามาถึงเลยนะฮะ พามาดูนะครับ
โอ้โฮ
จำได้นะ สมัยก่อนนะอาจารย์เนาะตัวนี้ต้นไม้พวกนี้จะเป็นต้นไม้ปลูกเนี่ยเคยมาปลูกต้นไม้แบบนี้เคยปั่นจักรยานมาปลูก
ครับ เป็นป่าปลูก
ตอนที่เริ่มทำเสาตอนที่หลวงพ่อเพิ่นมี
อ๋อ
ดำริอยากจะสร้าง
ครับ
เป็น พุทธสถานเป็น
โอ้โฮ
เนี่ย
ครับ
อันนี้ก็ได้มาทำบุญอยู่นะครับ10 ปีผ่านไปนี่เพิ่งจะเสร็จ <laughs> เพิ่งจะ
โอ้
ยังไม่เสร็จดี
ตั้ง
10 ปีแล้วนะครับนี่
แต่ท่านมาเริ่ม10 ปีแล้วโอ้โฮ
ใช่ครับ
มีบุญนะได้มาชม
ตั้งแต่ตอนนู้น ต้นไม้ก็โตแล้วเห็นไหมแต่ก่อนนี่เป็นต้นไม้ปลูกอยู่เลยต้นเล็กๆมาปลูก
โอ้ร่มรื่น อืมเป็นป่าปลูก
แมนครับ
อ๋อนึกว่าเป็นป่าธรรมชาติ
อยู่นี่ก็เป็นอันนี้ก็เป็นป่าขึ้นมาป่าปลูกครับป่าปลูก
โอ้ทั้งหมดเลยเนี่ย
แมนครับป่าปลูกมันจะขึ้น อะไรอ่ะมันจะเรียงกันเนาะมันจะเรียงกัน
อ๋อมันจะเป็นแนว
แมน
แต่กี้มันเป็นทุ่ง